ขยี้ตาบ่อยๆ เสี่ยงตาบอดได้ บางคนนะคะที่ชอบขยี้ตานะคะหมอเข้าใจเลยนะคะ ว่ายิ่งขยี้ก็ยิ่งฟิน บางทีเวลาเราขยี้อะค่ะ มันก็จะหลั่งสารแก้คันสารภูมิแพ้ออกมา ก็จะทำให้รู้สึกคัน แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นจากเคืองตา คันตา ภูมิแพ้ขึ้นตา หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ที่ตานะคะทำให้ขยี้นะคะ ก็ไม่ควรที่ขยี้ค่ะ เพราะว่ายิ่งเราขยี้ผิดวิธีอะค่ะ เล็บเนี่ยอาจจะไปโดนที่กระจกตาทำให้กระจกตาเป็นแผลกระจกตาถลอกได้นะคะ และขยี้เรื้อรังนานๆนะคะ บางทีเกิดโรคกระจกตาปูดกระจกตาย้วยเลยนะคะทำให้ส่งผลเสียกับการมองเห็นได้เลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการคันจากภูมิแพ้เบื้องต้นนะคะ คุณหมอแนะนำว่าอาจจะหยอดน้ำตาเทียมดูก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ประคบเย็นร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำหรับใครที่ล้างตาแล้วนะคะ ยังรู้สึกว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในดวงตาอยู่นะคะ ก็สามารถไปพบกับจักษุแพทย์นะคะ เพื่อทำการนำสิ่งแปลกปลอมนี้ออกไปได้นะคะ เขาก็จะใช้ตัว cotton bud หรือว่าใช้ตัวเข็มเนี่ยค่ะเขี่ยออกจากดวงตาเรานั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะ ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ